Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten.
ก่อนเลยไหมก่อนเลยนะ
We've arrived at the
ไป
อ้าวไอ้ไอ้ขยะลุกมาแล้ว
<laughs> โอ้ยแหลกแหลกแหลกนี่อย่างนี้ว้าวสตันกันระเบิดหาจากไหนมาวะระเบิดขว้างอ่ะโอ้ยแหลกแหลกโอ้แหลกโอ้แหลก
Zeker running towards it.
โอ้แหลก
Maybe we'll make it to the river.
โอ้ แหลก แหลกสุดๆไปเลย
มึงแหลกไหม
โอ้แหลก มึงไม่แหลกเหรอ
ไม่แหลกกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคอมมึง
ไม่
กูปรับกูปรับภาพส่งไว้เดี๋ยว
ไม่เลยวะ
And here they come!
เฮ้ยอะไรวะน่า
เอ้าเรายังไม่เรายังไม่วางของเลยเดี๋ยวเอาของก่อนนี่นี่
รอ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 
กูมีป้อม กูมีป้อมปืนกูมีป้อมปืนโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยไปวางข้างบนแทงไอ้เหี้ยบอทแทง <laughs> เหมือนวางผิดเลยต้องน่าจะวางทางนี้
หมดเกลี้ยง
ใช้บางนี้ไม่เคยใช้เลย
หมดยังไอ้สัตว์ยังไม่หมดอีกเหรอ
โหไม่เหรอดีจังวะ
เก็บระเบิดกันเก็บระเบิดกัน
อันนี้กูอยู่ข้างล่างให้มึงยิงเข้ามันเลยเอ้าไม่โดนอีกโอ้โหโดนกูข้างๆมา
ตั้ม
Still backing up. We need to hit it with full force.
ตั้มไม่ให้เข้ามาหรอกเอออลิซาระวัง
เฮ้ย
ฟุกเอ้ยด็อกหลังเข้า
ใส่กระสุนโอ้ยระเบิด
รถไฟพร้อมแล้ว
ใส่สปืนก่อน
นี่เล่นโหมดไหนกันนะครับ
เล่นโหมดธรรมดาครับ
อืม
เล่นโหมด chapter chapter
ซอมบี้เหรอ อ๋อ จบยัง
ใกล้ละใกล้ละ
เล่นระดับอะไรกันเนี่ย
ธรรมดาก่อนยังไม่มีของอะไรกันเลย
easy หรือ normal เนี่ย
easy easy
ไอ้เหี้ยวะ
นี่คือ easy เหรอดอก
easy ดิ
ใช่
ใช่เหรอ
โอ้โหถ้าไม่ใช่ถ้า
hard
ถ้าถ้าเป็น hard อะข้างๆอะไม่มีเว้นอะมาทุกที่อะ
มา hard ตีสองทีหายไปหลอดหนึ่ง
โอ้โห
เลือดอะ
อืม ใช้เลื่อยก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย หมดแล้วเว้ย
หมดแล้ว กดกด
กดเลย
ไป
โอ้โหมันเยอะจริงจังวะไอ้เหี้ยมีกี่
หมด
มีกี่เฟสเนี่ยไอ้สัตว์
เอารถไฟไปแล้วอะ
โอ้ยแล้ว
เราไม่ได้ไปเหรอ
เอ้า
อ๋อเปิดประตูเหรออ๋อเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
อ๋อ
อืมนอนซะ
Come on come on
โอ้ไม่น้อย
ไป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 
โอ้ไม่น้อย
โอ้แหลกอีกแล้ว
Oh, God.
โอ้ก๊อตเลยอ่ะ
โอ้แหลกแหลกแหลกทำไมเป็นแหลกนี้เนี่ย ทำไมกัน โอ้แหลก มันมันโหลดเลยวะ <laughs> มันโหลดเลย
โหลดผีไง
มันมันโหลดเลยกูกากวะคอมกูกากวะเนี่ย
โหลด ไง มันโหลดผีไงเฮีย
มาแล้วมาแล้วไปแล้วไปไป โอ้ยมันโหลดเลย <laughs> คอมกูไปเลยเนี่ย
จบแล้วเหรอหรือกูค้าง
เนี่ยเนี่ย
โอ้เหี้ยไอเพจตกอ่ะไอเวน
มียาด้วย ตันกัน โอ้ยโอ้ยแหลกจริงๆ
บอทไม่เก็บยาจริงๆเหรอ
Ceiling's caved in.
อ้าวเฮ้ยรู้มาทำไมนอนไปเถอะเพื่อคุณที่คุณรัก
The hell no.
It's a museum in the park. Old monastery.
Museum
Better hope they're locked in.
ไอ้ นี่อะไรวะ
Down to the floor.
ไอ้
พิพิธภัณฑ์
ไอ้พิพิธภัณฑ์ กูเรียกไม่ถูก นึกชื่อไม่ทัน Museum อะไรอยู่ใต้ดินวะ
อือหือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โคตรเหี้ยนะครับใต้ดินได้ไงก็ไม่รู้
โนเนีย
อืมเอาไม่โดนได้ไงวะ ไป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 ไม่ต้องมาเกาะ ไม่ต้องมาเกาะ ไป ไปนอนเถอะเพื่อคุณที่คุณรัก อืม อืม
โอ้ ตัดข้างหน้ามึง
ไม่ต้องมาเกาะ กลับไปจิ้งจกไอ้นะมึง
เออโดนโดนโดนจัม
ตายเถอะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เปอร์ อุ้ยเหี้ยพ่อไม้สัตว์พ่อมา
แทงแทง พ่อมาฟุกพ่อมา
<laughs> พ่อมา
กูตาลีบันไอสัตว์กูตาลีบัน
เฮ้ยข้างบนข้างบน
หัวขาดไปดิไอ้โง่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูสุนโอ้คือโอ้คอมคอมโอ้ยเขาโอ้ยโอ้ย
เริ่ม เชียดักวิ่งวิ่งค้าง
โอ้ยโอ้ย
Shit, that was close. Can't stop. Gotta get to that evac site.
มึง ฮิวฮิวให้ให้บอก
โอ้ย พวกมึงแหลกไม่แหลกกันเหรอวะทำไมกูแหลกวะโอ้
มันตายแล้วเหมือนเกิดใหม่
ไปไปเถอะ อืมอืมอืม
อยากเล่นสไนไว้สัตว์
นี่สไน นี่สไนฟุก
รับแล้ว
โอ้โหโอ้โหแหลกสุดๆไปเลย
ตายเชี่ยอะไรครับเนี่ย
That's right where the Zeke are headed.
มันก็เดียวกันจะเปลี่ยนทำไมวะ โอ้โหโคตรเยอะ
เราตอนนี้มึงมึงมึงกำลังโหลดผีกูกำ
เฮ้ยมันยิงเหี้ยเหรอวะไอ้สัตว์มีคนมีคนยิงช่วยเราด้วยวะ
กูกูโหลดผีกูโหลดผี
ไอเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย มีผีทะเลด้วย นี่มันฉากจบของไอ้นี่นี่ว่า Left four Dead
Left four Dead อีกแล้ว
เนี่ยที่สะพานแล้วก็จะมีไอ้ตัวสองแขนชักว่าวบ่อย
ไม่ใช่ละ
เฮ้ยเหี้ยกระตุก
ๆโหลดผีโหลดผี
สงสัยผีมาเป็นล้าน
นี่ คือเราต้องไปตรงนู้นเหรอ
สงสงสัยผีมาเป็นล้านไอ้สัตว์
ไม่ใช่รูปหัวโลเป็นรูปผีมาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยลูกผีมาไอ้เหี้ยงไปไหนกันไอ้สัตว์
อ๋อเหรอ
แต่เดี๋ยวเราไม่มีอะไรให้กันเลยเหรอ
ไม่มี
คือเราต้องกันนี้อ่ะ
เราเราเรายืนตรงนี้แล้วนะ
นั่นน่ะผีมาแล้วนะเห็นไหม
โอ้
เฮ้ยมึงผีมาเยอะมากตรงนี้
อืมระเบิดกู
โอ้แทงแทงแทง
ไม่น่ายิงเล่นเลย
ตาย <laughs> ตัวโกงตาย ตาเขาติดระเบิดให้ โอ้แก๊สแก๊สแก๊ส
นี่ไงเรากำลังดึงเรืออยู่
โอ้ผีเต็มเลย
ตู้กูไอไม่หยุดเลยอะไอกระดอกกระแดกแคกแคก
โอ้ยผีโอ้ย
ขอลองใช้ปืนที่สาม
อืม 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 อืม
โอ้ต้องคอยกดตลอด
อืม กดไปเล่นเลยฟกเดี๋ยวกูกันเอง
เดี๋ยวแม่สองนี้แม่งเดือด
อ้าวสุดหมด ชิบหายละ
ขอเก็บสไนก่อน
มาเดี๋ยววะ
โอ้เชี่ยอะไร
สาย slasher ออกลงอืม slasher ตัวอะไร
ด็อกมึงดูตรงกูดิ
เอ้ย อย่าอย่า
โอ้ shit motherfucker ด็อกมันมาแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไป ครบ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 ได้ครบได้เดี๋ยวกูไว้นี่ก่อนกระสุนระเบิดกัน มาละ
แป๊บนึง
โห ตา ครบครบเลย
นั่นแหละกูกูถึงบอกเลย
ครบเลยครบเลย อะไรนี้วุ่นวายจริงเลยเล่าเนี่ยอืม นี่เนี่ย
มึงมาจากไหนแต่ผีใต้น้ำเหรอไอ้สัตว์
ผีใต้น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นไร ว่าถ้าเรื่องจริงพวกเราคงตายเพราะเพื่อนไม่ใช่ตายเพราะผี
กระสุนกระสุนผ่านหัว
ด็อกหลังเข้า
ครบไปเดี๋ยวไปกระสุนนึง อืมมาดิกู slasher นะเว้ย อืมอืม อืมอืม อืม หมดละครบละ ไม่หมดแล้วล่ะ ไม่น่ามีละ
เฮ้ยเขียวๆเนี่ย
โหตรงนี้ตรงหน้าฟุกเลยนี่หว่า
Holy crap! This thing calls in artillery.
มีระเบิดปะฟุก
ไม่มี
ใช่ไหมตรงนี้ระเบิดให้ หลังกันตา
เนี่ยกูบอก
เฮ้ยยี่ระเบิดอ้า ออกไป
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
ตีหวยตายแก
Get to the bird เอ้ย get to the boat
ไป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 
ขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไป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 
เฮ้ยแทง แทงมา
อ่ะเฮือ ผ่านแล้ว
แล้วผีก็จะจมน้
นั่นแหละ ฉากจบของ Left four Dead ฉากเลยสัตว์
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left.
นานานา
ำผีก็เล่นจมน้ำไปทุกคนเลย
Victory
Oh, yeah, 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 yeah.